เรื่องของการ ที่พระท่านทรงอภิญญาพระอริยบุคคลทรงอภิญญาแล้วให้โปรดเทวดาโปรดพรหม ในแต่พระไตรปิฎกไม่มีก็ไม่ค่อยมีเห็นว่าไปโปรดสัตว์นรกบ้างเลย ความจริงมันก็มีอยู่นะ เราพูดตามในแนวในด้านของสติปัฏฐานสี่สัมมัญญบัพพะเนี่ยที่ข้าพเจ้าทำเนี่ย ก็บอกว่าเห็นกายในกายเนืองๆอยู่กายเนี่ยเดี๋ยวเกิดขึ้นในกายเสื่อมไปในกายหรือคำเกิดขึ้นก็เสื่อมไปในกายบ้างเวทนาในเวทนา เนืองๆอยู่เวทนาหยาบเวทนานอกก็คือเวทนาที่กายเนี่ยเวทนา ในใจเนี่ยใจหยาบเนี่ยเวทนานอกเวทนาในที่ละเอียดเข้าไป ก็โดยอาศัยความรู้สึกเข้าไปเดินเข้าไป จิตในจิตก็ตามธรรมในธรรมก็ตามเนี่ยในสี่ฐานเนี่ยเราเจริญ มีสัมมัญญะมีสติสองตัวเพื่อทำลายความยินดียินร้ายเนี่ยความยินดีเนี่ยก็เปรียบเป็นเหมือนก็เป็นกุศลเป็นบุญ น่าทำให้เกิดความสุข ความพอใจอะไรความยินร้ายเนี่ยทำให้เกิด ความทุกข์ ความเสียใจ ทุกข์โทมนัสเนี่ย ทำอภิชฌาโทมนัสเนี่ยให้มันสิ้นไป แต่เราในขณะที่เรากายเวทนาจิตของเราตกอยู่ในความทุกข์เนี่ยเราจะดับทุกข์ด้วยการเจริญสติสัมปชัญญะเจริญสติปัฏฐานสี่ นะถ้ามันเกิดสุขเราก็เจริญสติสัมปชัญญะเพื่อดับความยึดมั่นถือมั่นไม่ให้ติดอยู่ในสุขกันนี้ ถ้าเราพ้นไปได้แล้วเนี่ยก็หมายถึงว่าเราปล่อยวางส่งคืนสลัดคืนเราก็ตัดอุปทานในขันธ์ห้านี้ได้ ผู้ที่มาเกี่ยวข้องอะไรแต่มีอะไรก็รับส่วนกุศลนี้ไป นะเป็นเป็นการโปรดกันไปในตัวไม่ว่า จะไปแสดงธรรมให้พวกที่ภพภูมิ ในจิตในใจของเราที่เป็นส่วนที่เป็น เทวธรรมก็ตามหรือพรหมก็ตามซึ่งอยู่ในจิตในใจของเราในส่วนไหน หรือจะในความทุกข์ นะที่มาสนองผลนั่นนะเราก็ตัดอุปทานไปแล้วก็ เจริญสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ไป นะพอเราเจริญสติสัมปชัญญะใหม่ๆเจริญสติสัมปชัญญะมันก็จะมีการบกพร่องบ้างยังแลบออกทางรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์เมื่อเราเจริญสติสัมปชัญญะ ที่ได้อารมณ์ถี่เข้าถี่เข้าถี่เข้าจนดับหยาบไปหาละเอียดเข้า นะสิ่งเหล่านี้มันพอละเอียดเข้ามันก็เข้าไปสู่ถึงรูปฌานสี่รูปฌานสี่เหมือนกันเพราะว่าอาศัยสัมปชัญญะนี่เป็นอารมณ์เป็นพระไตรลักษณ์เนี่ยเป็นอารมณ์ เป็นลักขณูปนิชฌานเนี่ยก็ไปมันก็จะไปผ่านในพวกอารามณูปนิชฌานเหมือนกัน ซึ่งเป็นส่วนของรูปฌานสี่รูปฌานสี่ นะบางคนที่ก็จะเจริญเคยเจริญมาทางไอ้พวกอภิญญาเจริญทางฌานมามันไอ้พวกอภิญญาก็จะปรากฏ ขึ้น นะแต่สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราเจริญสติปัญญาเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ในระหว่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดอภิญญาเกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็เกิดการสัมพันธ์สัมพันธ์กับสิ่งที่มากระทบเนี่ย นะมันก็ตั้งอยู่ นะกำลังดำเนินอยู่แล้วในที่สุดก็พอ มันก็ดับไป ก็เกิดสติแล้วก็เกิดสัมปชัญญะสติทำให้เกิดสมาธิพอ มันผ่านไปก็หมายถึงเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมโปร่ง ก็เป็นการโปรดทั้งเทวดาพรหมแล้วก็หมายถึงว่า นะก็หลุดไปทั้งจากจากความสุข จากความนิ่งเฉย จากความทุกข์ โทมนัส สภาวธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นเพราะมีเหตุดับไปเพราะเหตุดับเอางี้ดีกว่าไม่ใช่ว่าเราจะเจตนาพระอริยบุคคลไม่ใช่เจตนาจะทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ได้ไปนั่งส่องโน่นส่องนี่ได้ นะหรือไปทำความ ความชั่วใหม่ได้อะไรเงี้ยที่ส่วนมากพระอริยบุคคลเนี่ยก็จะต้องเจริญสติสัมปชัญญะเข้าไปแล้วเดินอยู่ในทางสติปัฏฐานสี่เนี่ยไม่ออกนอกแนว เพราะยิ่งละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปมันเป็นทางละไง มันไม่ได้เข้าใจเป็นผู้วิเศษเหมือนกับทางปุถุชนเข้าใจกันหรอก มันเป็นทางละ ที่ท่านไปแสดงที่ท่านไปโปรดเพราะว่าถ้ามันมีเหตุ ที่จะต้องทำไม่ใช่ว่าท่านจะไปทำกรรมใหม่ในลักษณะที่เรียกว่าเหมือนพลพวกที่สร้างบารมีอย่างเงี้ยเป็นพระโพธิสัตว์มันก็อีกเรื่องหนึ่ง นั้นทำลายความยินดีไร้พินาศไปในตามหลักยังมีสัมปชัญญะมีสติสองตัวก็นั่นแหละ ส่วนอื่นที่มันจะเกิดอะไรแต่มีอะไรก็จะดับ ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนั่นก็เป็นเรื่องของมันเราก็เจริญแค่สติสัมปชัญญะในฐานทั้งสี่แค่นั้น